อ่า สวัสดีครับ วันนี้ก็ อี พี สองนะครับผม ครบสิบวันเป็นที่เรียบร้อย เราจะมา เทไข่กัน ขั้นตอนแรกก่อนนะครับ ตอนนี้เราเตรียมกล้วยก่อนนะครับ ให้แม่พันธุ์ แม่พันธุ์ที่ลงไปวางไข่นะครับ แม่พันธุ์ลงไปวางไข่เขาจะต้องขึ้นมากินอาหารก่อนนะครับ อีกสักประมาณ สองสาม วันแล้วค่อยลงไปไข่ต่อ เดี๋ยวเรามาดูในถังกันนะครับ เอา อยู่นี่นี่ นี่ขึ้นมาพอดีเลย นี่นะครับ แม่พันธุ์ที่ลงไข่นะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้ใส่แก้วไว้ก่อน เดี๋ยวไปไข่ถังสองต่อนะครับ อีก อีกสามวันกินกล้วยนะครับ อีกสามวันแล้วเดี๋ยว จะให้เขาไปไข่ต่อ ตัวนี้ก็เราตัวแม่นะครับ พักเก็บไปเลย จดไว้ก่อนนะครับ ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะครับ เดี๋ยวจะหลง ต่อไป เราจะมาเทไข่กันนะครับ มาดูไข่กันนะครับ สิบวัน สิบวันจะได้ไข่ เท่าไหร่ ด้วงกว่างชนนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะเตรียม ถังนี้เราจะเทเลยนะครับ ตรงนี้เราเอาเม็ดข้างหน้าออกแล้วนะครับ เม็ดหน้าถังเราออกแล้ว เดี๋ยวเราจะเท เช็คไข่ คว่ำเลยนะครับ คว่ำแบบนี้นะครับ นี่แล้วกดตรงนี้นะครับ ก้นถัง เสร็จเนี่ยลงไปข้างล่างนะครับ นี่ เราก็จะเอาไข่ใส่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยว นี่ไงครับ เม็ดแรกครับ ดูก่อน ดูใกล้ๆครับ นี่ไข่เม็ดแรกเลย เจอแล้วเม็ดแรก เดี๋ยวขึ้นมาดูกันชัดๆนะครับผม ก็ ช้อนนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ ช้อนนะครับ จะเบากว่ามือจับนะครับ ถ้ามือจับเดี๋ยวมีโอกาสแตกเนาะ นี่ ไข่กวางชนนะครับ เป็นลักษณะนี้ ใช้ช้อนนะครับ ค่อยๆนะครับ ตักแบบนี้นะครับ แล้วก็วาง นี่ เราจะค่อยๆแกะนะครับ แกะแบบนี้ ก็หา นี่ครับ ตกมาละ หนึ่งเม็ด ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ สว่างนะครับ นี่เม็ดหนึ่งนะครับ บี้บี้เลยนะครับ ค่อยๆบี้นะครับ เราตรงนี้นะครับ เวลาเราแกะนะครับ ไม่ต้องกลัวไข่แตกนะครับ เราบีบออกไปเลยนะครับ หักออกมาโรยดูเลยนะครับ ถ้ามีไข่เดี๋ยวจะเห็นเป็นขาวๆเองนะครับ ตกลงมา นี่ยังไม่เจอ ยังไม่มี นี่ ค่อยๆบี้ไปนะครับ ก็จะเจอ นี่ ประมาณนี้นะครับ พอเราจะเช็ค เช็คจริงๆไม่ต้องเช็คหมดถังก็ได้นะครับ เราก็เช็คไปเรื่อยๆว่ามีไข่ไหม ถังนี้ได้ไข่หรือเปล่า นี่ เต็มเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สามเม็ดนะ หนึ่ง สอง สาม นี่ บี้ต่อครับ หาต่อไปครับ แมทชุดนี้นะครับ เป็นแมทด้วงกว่างนะครับ แมทเพาะเลี้ยงด้วงกว่างกวางชนสุเทพนะครับ ใช้เป็นอาหารด้วงนะครับ แล้วก็ลงไข่ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ตีนเป็ดนะครับ ไม้ตีนเป็ดจะกิน กินได้ดีนะครับ โตไว นี่เม็ดหนึ่ง ไข่นะครับ จะมี มีเยอะนะครับ กว่างชนถังหนึ่งก็ได้หลายฟองนะครับ อยู่ประมาณ สี่สิบถึงแปดสิบถึงหนึ่งร้อยก็แล้วแต่นะครับ ความสมบูรณ์ของแม่พันธุ์นะครับ ทำให้ไข่ค่อนข้างเล็กนี่ นี่นะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้ของผมจะไม่คุยแล้วนะครับ ในนี้ยังมีอีกเยอะอยู่ แต่ว่าจะให้ดูตรงนี้ก่อนว่า เราจะคุยประมาณนี้ เราจะทำประมาณนี้ นี่นี่นะครับ นี่ฟองหนึ่ง มันมีเยอะนะครับ ในเนี้ยที่ว่าทั้งๆที่เราเห็นแล้วก็ไม่เห็นนะ ที่เราคุยเนี่ยเนี่ยมันมีอีก จะให้ดูโดยประมาณครับว่าถังเนี้ยได้ไข่ละ เราก็จะทำการเก็บเลยครับ ซึ่งถ้าเป็นที่ผมทำทุกทีนะครับ ผมจะรื้อแค่ครึ่งเดียวนะครับ ผมจะดูว่ามีไข่ไหม ถ้ามีไข่ผมก็จะเก็บเลย แบบนี้ชุดนี้ผมจะเอาถังควบเลย ควบแบบนี้ แล้วผมก็จะยกมาเลยนะครับ อ่า ส่วนที่เราบี้เมื่อกี้นะครับ จะใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ไข่ที่อยู่ในไข่ที่อยู่นี่นะครับ ในกล่องที่เราแยกออกมาเมื่อกี้นะครับ ผมเอาค่อยๆโรยลงไป เดี๋ยวปรับสภาพก่อนนะครับ หน้าอาหารมันเรียบๆ พยายามให้อยู่กลางๆนะครับผม เพราะว่าเราลื้อเขาออกมาแล้ว ถ้าเราให้เขาอยู่ข้างบนเกินไป อากาศมันร้อนนะครับ มันทำให้ไข่ฝ่อได้นะครับ หรือถ้าอาหารเปียกเกินไปชื้นเกินไปนะครับ มันทำให้ไข่ฝ่อได้นะครับ เราต้องทำอุณหภูมิในอาหารเนี่ยให้มันพอดีนะครับ ความชื้น ความชื้นนะครับ อยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กำลังดี หรือถ้าจะลงไข่อ่ะ ประมาณสัก สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ก็ได้นะครับ มันจะได้ไข่เยอะอยู่ครับ เนี่ยครับ ผมยังที่เมื่อกี้ครับที่เราคุยคุยกันเนี่ยมีในนี้เต็มเลย มีเยอะ อันนี้เราจะลงเลยครับ ผมลงแบบนี้เลยนะครับ ไข่ค่อนข้างแข็งนะครับ แต่อย่าไปบี้มันครับ แล้วก็เกลี่ยๆนะครับ ให้ทั่วๆแบบนี้ ก็จะอยู่ในนี้นะครับ มองไม่ค่อยเห็น เม็ดมันเล็ก แล้วเราก็จะเอาอาหารปิดอีกทีหนึ่ง นี่ อาหารปิดไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรา มาลุ้นกันนะครับ อีกตอนนี้สิบวันแล้วนะครับ อีกสิบห้าวันเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ ตัวหนอนกันอีกทีนึงว่า ตัวหนอนออกไข่มาแล้วเป็นยังไงนะครับ อีกสิบห้าวัน เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ ก็ ฝากไปด้วยนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองนะครับ หรือไข่ ก็ฝาก เม็ดพ่อเลี้ยงด้วงกว่างนะครับกว่างชนสุเทพนะครับ ฝากไว้ด้วย ผู้ใดที่ต้องการใช้นำไปเพาะนะครับนำไปเพาะเลี้ยง กว่างชนกว่างนอกนะครับ สามเขาเฮอร์คิวลิส หรือด้วงอะไรที่ ไม่ใช่ด้วงครีมนะครับ เพราะตัวนี้มันมีขี้วัวเนาะ เราจะไม่ใช้กับด้วงครีมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าครับ อี พี สาม